กับคำถามมากมายนะของคนที่ต้องการใช้เงินและต้องการยืมเงินผ่านแอปที่มีชื่อว่า CreditU ใครที่สงสัยเดี๋ยวจะพามาดูให้คลายสงสัย ในคลิปนี้คุณจะเข้าใจทุกอย่าง แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะกู้ เดี๋ยวจะกู้ให้ดูกันแบบชัดๆ แต่ว่าไม่ได้เป็นการชักชวนให้ใครมากู้นะ คุณควรจะคิดแล้วก็ตัดสินใจกันเอง นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ เล่าก่อนนิดหนึ่ง CreditU เนี่ยเขาก่อตั้งโดยบริษัท Empower You Pass จำกัด เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปเนี่ยแหละ ทั้งซื้อทั้งผ่อนเหมือนกับแบรนด์ดังๆ เพียงแต่ว่า CreditU เองเขาพิถีพิถัน แล้วก็ใส่ทางเลือกให้กับทุกคน ในฟังก์ชันที่สามารถจะยืมเงินได้ลงไปด้วย แล้วถามว่าถูกกฎหมายไหมล่ะ ตอบได้เพียงว่ามันก็ยังกึ่งๆนั่นแหละ ไม่แน่ชัด ถามว่าได้เงินจริงไหม ตอบเลยว่าได้เงินจริง อันนี้เจอกับตัวเอง การที่ CreditU เองเนี่ยเขาให้ยืมเงินได้ จริงๆ วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อจะช่วยให้คุณ คุณได้สร้างเครดิตตัวเองให้ดีขึ้น การที่คุณทำดีประวัติดีเครดิตดี CreditU เขาก็สนับสนุนแล้วก็มีของสมนาคุณในเรื่องของเพิ่มวงเงิน ให้คุณได้กดเอาไปใช้ได้มากขึ้นด้วย การจะกู้เงินกับ CreditU ต้องทำอย่างไรบ้าง สิ่งแรกต้องดาวน์โหลดแอปซะก่อน ตอนนี้เขามีให้ดาวน์โหลดผ่าน Play Store แล้วก็ App Store คุณก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้มันเรียบร้อย รู้ไหมว่าแต่ก่อนค่อนข้างอันตรายกว่านี้นะ เพราะว่ามีให้ดาวน์โหลดเฉพาะไฟล์ เอ พี เค เท่านั้น ใครที่ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแล้ว คุณจะต้องลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือ และก็ตั้งรหัสผ่าน เหมือนกับพวกแอปจีนทั่วไปนั่นแหละ จากนั้นคุณเข้าระบบมาแล้วเนี่ยจะต้องมาขอวงเงิน แล้วก็รอการอนุมัติให้เรียบร้อยซะก่อนที่จะทำการถอนเงิน ซึ่งในขั้นตอนหลักๆในเรื่องของการขอวงเงินเนี่ย ก็จะมีในส่วนของให้คุณอัปโหลดเอกสาร ถ่ายภาพอาชีพ สแกนหน้า แล้วถามว่าถ้าเกิดว่าจะกู้เงินล่ะ มีวิธีการอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วอยากให้คุณได้เห็นกับตานะ แล้วก็ดูไปพร้อมกัน การที่คุณได้เห็นเนี่ย คุณอาจจะชะงักการกู้เงินก็ได้นะ ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะถอนเงินสดจริงๆเนี่ย คุณกดลงไปตรงนี้นะ ตรงกลางที่เขาเขียนว่า My Credit แล้วคุณดูด้านบนสุดนะ เขาจะมีวงเงินให้คุณจำนวนหนึ่ง แต่ละคนอาจจะได้ไม่เท่ากันนะ ซึ่งไม่ใช่ยอดเงินที่คุณจะถอนได้ทั้งหมดนะ ใครที่มีปุ่มถอนเงินขึ้นแบบนี้ จิ้มเข้าไปเลย นั่นแหละ พอในหน้านี้เองนะ คือความจริงจะเป็นยอดเงินสดที่คุณสามารถจะถอนออกไปใช้ก่อนได้ ใครที่อยากถอนคุณก็กดปุ่มไปถอนเงินสดด้านล่าง เลือกบัญชีธนาคารหรือว่าจะเพิ่มบัญชีอื่นเข้าไปใหม่ก็ได้ ในหน้านี้นะ คุณก็จะเจอกับความจริงอีกแบบหนึ่งนั่นแหละ การที่คุณจะกู้นะ กี่บาทก็ตามเนี่ย คุณกดลงไปได้เลย ในที่นี้จะถอนให้ดูนะ สามพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวจะถอนทั้งหมดที่มีเลย ระบบเองก็จะแสดงค่าโน่นค่านี่ ซึ่งคุณก็พิจารณาดูนะว่า เจ็ด วันเนี่ยคุณจะต้องมาคืน มีค่าธรรมเนียมซึ่งจะหักทันทีเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณคลิกไปอีกแบบหนึ่งนะ คุณคลิกไปที่ตกลงถอนเงินปุ๊บ คือหน้าแบบนี้เลย ให้คุณคิดแล้วก็ตัดสินใจให้ชัวร์เลยนะ จะเป็นการสรุปเลยว่าเขาจะหักไปเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท คุณจะเหลือเข้าบัญชี สามพัน กับ สามสิบ บาท แล้วก็อีก เจ็ด วันเนี่ยคุณจะต้องมาคืน โหดดีไหม ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ